ขายแบบไหนถึงจะไม่เจ๊ง หลักสำคัญของการเปิดร้านอาหารตามสั่ง การเปิดร้านอาหารตามสั่ง ไม่ว่าจะเป็นแบบนั่งกินที่ร้านหรือซื้อกลับบ้านนั้น มีสิ่งสำคัญอยู่ไม่กี่ข้อ 1. ราคากับคุณภาพอาหารไปด้วยกันได้ 2. หน้าตาน่ากิน กินแล้วอร่อย 3. ร้านอยู่ไม่ลึกลับเกินไป หาง่าย มีวิธีติดต่อง่าย อาศัยเบอร์โทร มีไลน์ มีเพจ Facebook ถึงร้านจะไปตั้งอยู่ไกลหน่อย แต่ลูกค้าลองชิมแล้วติดใจก็จะสั่งอีก 4. บริการรวดเร็วทันใจ ทำอาหารเร็ว รวมทั้งส่งเร็วด้วย และอีกเรื่องที่สำคัญมากคือ คนขายอาหารต้องรู้จักควบคุมต้นทุน และตั้งราคาขายให้เหมาะสม สำหรับต้นทุนของร้านอาหารนั้นมีอยู่2อย่าง ต้นทุนอย่างที่1 คือต้นทุนที่ต้องจ่ายประจำ ภาษาการเงินเขาเรียกต้นทุนคงที่ เช่น ค่าเช่าห้อง ค่าดอกเบี้ย ค่าแรงตัวเรา ค่าแรงพนักงาน พ่อค้าแม่ค้าหลายคนไม่ยอมคิดเรื่องนี้ เอาแต่ทำขายไป กระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวา ค่าแรงตัวเองก็ไม่คิด เพราะถือว่าขายได้เท่าไหร่ก็เป็นของเราหมด จริงๆตามหลักการควรจะคิด เพราะจะได้รู้ว่าที่ขายไปทุกวันนั้น กำไรหรือไม่กำไร มีเงินเหลือเก็บบ้างหรือเปล่า ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างต้นทุนของร้านอาหารตามสั่งกันเลยค่ะ ต่อไปต้นทุนอย่างที่2 คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นตามการขาย ขายน้อยจ่ายน้อย ขายมากจ่ายมาก ภาษาการเงินเรียกต้นทุนผันแปรหรือต้นทุนแปรผัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าววัตถุดิบ เช่นข้าวผัดกะเพรา ต้นทุนจานละ 14 บาท ขาย 35 บาท ถ้าขายได้ 1 จานจะเสียค่าวัตถุดิบ 15 บาท ขายได้ 10 จานต้องเสียค่าวัตถุดิบ 150 บาท นอกจากค่าวัตถุดิบที่เปลี่ยนตามการขายแล้ว ยังมีค่าแก๊ส ค่าน้ำไฟ ค่าซอสที่หมัก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้คิด เพราะคิดยาก บางร้านให้ลูกค้ากินน้ำแข็งน้ำเปล่าฟรี ก็ต้องใส่ต้นทุนตรงนี้ไปด้วย โดยทั่วไปต้นทุนแปรผันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 40% ของราคาขาย อย่างผัดกะเพรา 35 บาท เป็นต้นทุนผันแปร 40% เท่ากับ 14 บาท แปลว่าอย่าใช้วัตถุดิบให้เกิน 12 บาท อีก 2 บาทเป็นค่าซอส ค่าแก๊ส ค่าน้ำไฟ หรือบวกไปอีก 10% ของต้นทุนวัตถุดิบ ส่วนต้นทุนคงที่นั้น ให้คิดเป็นต้นทุนเฉลี่ยไปในอาหารแต่ละจานด้วย ตกประมาณ 30% ของราคาขาย อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆดังนี้ค่ะ ฉะนั้น ถ้ามีต้นทุนคงที่ต่อเดือน 33,000 บาท ต้องขายผัดกะเพรากี่จานใน 1 เดือนถึงจะพออยู่ได้ ลองดูตามสูตรการคำนวณดังนี้ค่ะ ลองคิดดูนะคะ วันหนึ่งจะขายได้ 100 จานไหม ถ้าได้แค่ 50 จาน ก็ได้เงิน 1,750 บาท เดือนหนึ่ง 30 วัน ได้เงิน 52,500 บาท เป็นต้นทุนผันแปร 40% คือ 21,000 บาท คงเหลือ 31,500 บาท แต่เรามีต้นทุนคงที่ 33,000 บาท แปลว่าขาดทุน 1,500 บาทต่อเดือนนะคะ ที่ว่ามาทั้งหมดนี้อยากจะบอกว่าทำมาค้าขายอาหาร อย่าลืมคิดต้นทุน ทั้งค่าเช่า ค่าวัตถุดิบ ค่าแรงจิปาถะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการสูตรอาหาร หรือเคล็ดลับการประกอบอาชีพ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์เส้นทางเศรษฐี อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ